อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน Anime Dimensions เนาะวันนี้ก็มีอัปเดตเข้าใหม่นะครับเข้ามานะ ซึ่งก็เอาจริงถ้าใครคาดหวังรออะไรเนี่ย ก็คืออาจจะ <laughs> อาจจะไม่มีนะเออซึ่งอัปเดตเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะก็แค่อัพ เลเวลนะครับของการ์ดแล้วก็ด่านเข้ามานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัวละครเพชรเข้ามาเนาะทุกครั้งนะครับที่มีด่านใหม่หรือ story ใหม่นะครับจะมีตัวละครเพชรเข้ามาด้วยนะซึ่งก็เป็นเจ้า Sung Jin-Woo นี่เองนะครับผมซึ่งเป็นในเวอร์ชั่น เอ่อเรียกว่าไงอ่ะก่อนที่จะจะเป็นแบบโคตรเทพเงาอะไรนะครับผมก็จะเป็นร่างที่แบบใช้แต่มีดนะครับผมเออเรียกมีดได้ไหมเออนะน่าน่าจะมีดนะครับ เออก็ ประมาณนี้เนาะซึ่งราคาเนี่ยก็เท่ากับไอ้เจ้าโซนิกเนาะส่วนความสามารถเนี่ยก็จะเห็นนะว่า skill สองเนี่ยจะ reset cooldown skill หนึ่งนะครับส่วน ulti เนี่ยจะบวก speed วิ่งเร็วแค่นั้นเองนะครับผมเนาะซึ่งมัน ก็ดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะเออแล้วเวลา skill เนี่ยก็คล้ายๆกับ โซนิกเลยนะแต่เดี๋ยวเรามาดูรีวิวทีหลังแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาพูดอัปเดตที่เหลือหน่อยนะครับที่เหลือนะครับก็จะเป็นเอ่อ skin นะครับแล้วก็จะเป็นเอ่อ ยู จี ซี อันใหม่นะซึ่งน้องก็สามารถ on แล้วก็ไปรับได้นะครับซึ่งพี่ก็ เห็นแล้วเป็นเคียวก็โอเคนะอืมสีก็เขียวๆหน่อยนะครับส่วน skin นะครับผมก็มีไม่ไม่ไม่มีอะไรมากมายเนาะ ก็จะเป็นแบบพวกเอ่อของ Hunter นะครับผมถ้าใครเคยดูก็จะรู้เนาะของ Solo Leveling แล้วก็แน่นอนครับว่า Sung Jin-Woo เนี่ยก็เป็นหน้าเก่าอ่ะเออ นะครับผมหน้าที่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบ ช่วงกำลังแบบฮิตฮิตเลยตอนนั้นนะที่เขาเอาทรงผมนี้เข้ามาเนี่ยโหอย่างฮิตเลยตอนนั้น Sung Jin-Woo ตอนนี้ก็เป็นขี้ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับผมก็ พี่คิดว่าตอนแรกแบบโอ้โหอาจจะต้องเสียเงินนะ meta ใหม่อะไรอย่างงี้นะไม่ไม่มี แค่ตัวใหม่ เออแล้วก็แน่นอนครับอย่าลืมอัพเลเวลด้วยนะให้ขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมเนาะอืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นนี้จริงๆหมดละที่เหลือก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมมันไม่ค่อยจำเป็นด้วยนะครับแต่ก็ถ้าผู้เล่นใหม่กลับมาเล่นเนี่ยก็อาจจะเลเวลง่ายขึ้นเนาะเห็นว่ามีปรับ การอัพเลเวลง่ายขึ้นนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้า Sung Jin-Woo แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูด่านใหม่เนาะว่ามัน ยากง่ายประมาณไหนนะครับ อ่ะโอเคเข้ามาแล้วนะครับก็เท่าที่ลอง test ไปก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าโอ้ย skill หลายๆอย่างก็ก็ ก็ดูดีบาง skill ก็ อาจจะแบบรู้สึกว่าเออก็ก็ตัวเพชรอะเนาะเออซึ่งเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ เอ่อไอ้เจ้าทรงเนี่ยมันประมาณไหนแล้วกันเนาะเออแล้วเดี๋ยวเอาไป test ในด่าน story ใหม่ด้วยนะครับอ่ะโอเค skill หนึ่งนะครับผมนี่ปาดเข้าไปนะครับแล้วก็ปาดไปฮิตแรกเนี่ยปุ๊บเสร็จแล้วก็จะมีสายฟ้ามาโดนอีกทีหนึ่งซึ่งอันเนี้ย ที่ไม่รู้ว่าถ้าโดนสองสายฟ้ามันจะแรงกว่าไหมนะเพราะมัน มันดูแล้วมันดูยากอ่ะเออก็เลยแยกคิดไม่ออกนะเออแต่เท่าที่เห็นเนี่ยก็คืออ่ะ ปาดแล้วปุ๊บ ประมาณนี้ซึ่ง ฟันก่อนทีนึงจึ๊บแล้วก็จะมีสายฟ้าลงรอบๆนะครับผมซึ่งถ้า เอียงๆอย่างนี้อ่ะ ก็ยังโดดนะอ่าแบบ ใกล้ๆหน่อยเออหรือว่ามันตัวใหญ่นี่พี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอลองขอลองดูอีกที ยืนติดกันอย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะยังโดดเอ้าไม่ใช่ <laughs> skill กาโร่มาเฉยเลยอ่ะนี่ แล้วเดี๋ยวเราดูหลอดกาโร่ด้วยก็ดีนะครับ เห็นไหม ซึ่งแน่นอนครับว่า skill มันไม่อมตะเนาะเออคือปาดใกล้ๆเนี่ยได้นะครับแต่ถ้าปาดข้างหลังเนี้ยนะครับมันจะว่าวแล้วนะครับผมอืม skill สองนะครับก็เป็น skill พุ่งเนาะเออเดี๋ยวกดให้ดูปุ๊บพุ่งปุ๊บอ่ะ พุ่งแล้วปาด มันจะมีฮิตหลังอะนะครับผมก็คือง่าย skill เขาอารมณ์แบบฟันมาแล้วทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเอฟเฟกต์ฟันมาทีหลังอีกทีนึงนะครับผม skill นี้จะเป็นสัดส่วนใหญ่เวลา combo ของเขาเนี่ยก็ง่ายๆเลยหนึ่ง สองนะครับแล้วก็หันกลับมาหนึ่งอีกทีนึงอ่ะถ้ามันไม่ตายนะเออหรือว่าถ้าตีบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะเออซึ่ง damage เท่าที่ลองก็ไม่ไม่ได้ดูเวอร์ขนาดนั้นเพราะฮิตมันน้อยอ่ะดูเดี๋ยวเวลาฟันทีหนึ่งฮิตมันไม่ได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็ damage ไม่ได้สูงมากนะต่อมานะครับ skill สามครับผมอันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับพี่เนาะมันเป็น skill แบบรอบตัวจริงๆนะอ่ะนี่ดูข้างหน้าข้างหลังเลย ไม่ถึง <laughs> แต่มันอาจจะสั้นนิดนึงแล้วกันนะเออเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นเนาะว่า skill นี้จะเป็น skill ที่เป็นอมตะนะครับผม skill อื่นเนี่ยยังไม่เป็นนะเออ skill หนึ่งกับ skill สองเห็นไหมโดนทั้งหน้าโดนทั้งหลังนะครับผมเนาะสำหรับ skill นี้มันเป็นอารมณ์ เอ โอ อี รอบตัวนะครับผม พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเวลาเล่นเขาจะเล่นกันยังไงแต่อาจจะเป็นแบบ skill แบบเคลียร์อีกชุดหนึ่งอะนะครับผม หรือไม่ก็แบบเวลายืนแลกกับบอลแล้วก็กดสามเงี้ยปุ๊บอ่ะประมาณนี้ หนึ่งสองหนึ่งแล้วก็สามนะพี่เดานะอืมแต่เดี๋ยวพอเวลาเล่นจริงเราจะรู้เองนะครับต่อมาครับ ultimate skill นะครับผมซึ่ง skill มันก็ตัวเพจมันก็มีแค่นี้แหละ <laughs> ก็จะเป็นการฟันรัวๆอย่างเงี้ยนะครับผมข้างหน้านะโดยเฉพาะข้างหน้านะครับข้างหลังไม่โดนเนาะแล้วก็จะ boost speed เรานะครับผมแค่นี้เองซึ่งก็ออร่าสวยนะครับอืมแต่ก็แค่นั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาฟันให้ดูว่าถ้า เฉียดๆนี้โดนไหมนะครับอ่ะก็จะโดนข้างๆนิดนึงนะครับผม อืมต้องแบบ เหมือน skill หนึ่งเลยนะครับผมอ่าระยะมันอ่ะพี่คิดว่านะแต่ถ้าหันข้างหลังนี้นะไม่โดนแน่นอน แล้วก็ skill นี้เป็นอมตะไม่ว่าเราจะหันหน้าหนีนะครับแต่มันก็จะ ฟันแต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะก็คือง่าย skill สามกับ skill สี่เป็นอมตะแค่นั้นที่เหลือไม่นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไป test ในด่านใหม่แล้วพาไปดูนะว่ามันประมาณไหนนะครับ อ่ะโอเคเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเมื่อกี้ลอง test แล้วโอ้โหหลงด่านนิดนึงนะจำไม่ได้นะ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ skill มันมีข้อเสียค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเวลาฟันปาดปุ๊บ แล้วถ้าสายฟ้าเนี่ยมันไล่ออกมาไม่ทันมอนเผื่อมอนบางตัวมันวิ่งเร็วนะครับผมเออมันก็ไม่โดดนะพี่ก็แบบเอ้ายังไงเป็นนั้นวะ น่าจะไม่โดดนะเออบางทีอะถ้าเจอมอนวิ่งเร็วๆหน่อยนะครับ หรือบางครั้งเราฟันแบบ เผื่ออนาคตอะเออก็ก็อย่าทำนะก็คือเล่นตัวนี้คือแบบต้องลากก่อนเออแล้วก็ค่อยกดปาดเนาะอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ ไม่ต้องรีบเล่นแบบใจเย็นๆอ่ะเออถึงจะชัวร์นะ skill เนี่ยก็เอาจริงถ้าลากดีๆนะครับแล้วก็มีช็อตคีหน่อยสักนิดนึงมอนก็ตายได้ในชุดเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะเออแต่ถ้า ลากไม่ดีมอนไม่ติดมาด้วยนี่ก็คือชิบหายเลยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะว่า skill เอ โอ อี เขามีแค่ skill หนึ่ง สองเออไม่ใช่สามก็สี่นะเออก็เลยมีโอกาสที่จะเจ็บตัวนิดนึงแล้วก็ด่านนี้นะครับมินจะมีมอนที่แบบ ไอ้เชี่ยแม่งไม่เดินนะมันจะยืนไล่อย่างเดียวเลยนะครับผมอันนี้คือข้อเสียของตัวนี้เลยนะพอดี skill เอ โอ อี ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วเจอมอนแบบนี้แล้วก็อืมอร่อยนะคนดู ก็คือต้องอาจจะต้องแบบ หนึ่งสองหนึ่งแล้วก็สามไปเลยนะครับผมถ้าสามไม่โดนอีกก็ วิ่งมาเคลียร์ skill หรือไม่ก็ใช้เอ่อผลไม้ปีศาจในตัวเราทำงานนะครับผมเออเนาะแต่รูปหน้าตาผลไม้ปีศาจเราก็จะเหมือนสัตว์เลี้ยงนิดนึง <laughs> นี่อ่ะเคลียร์เห็นไหมได้อยู่นะชุดหนึ่ง จริงๆพี่คิดว่ามันน่าจะมีแบบ แบบคีย์ buff อะไรหน่อยเนาะเพราะว่าในเรื่องก็มีแบบ เออเห็นไม่เห็นฟันติดคีย์บอยอยู่อะไรเงี้ย อืม โอ้โอ้โอ้อันนี้อันนี้ไม่ขยับนะพวกนี้ไม่ขยับเราก็ ปาดมันซะเลยนะคนดูเราต้องจำลักษณะของมอนด้วยนะสำหรับด่านนี้ มันจะทำให้เราแบบเคลียร์มอนได้เร็วขึ้นอ่ะเจอ เจ้าร่างตัวเองอีกตัวหนึ่งนะฮะแต่เป็นบอสนะคนดูอ่ะปาดเลยครับหนึ่งสอง สามปุ๊บอ่ะ เรียกเพื่อนนะครับผมโอ้โหพอเรียกปุ๊บเอ้า โอ้ เรียกเพื่อนแล้วแบบบอสหลบ skill อะดิ หนึ่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะโอเคก็ สู้โดยที่แบบเลือดลดน้อยอยู่เนาะเออนี่ก็วิ่งเร็วนะ ดูแล้วเอ้ยจริงๆอะพี่พอมันสังเกตดีๆ ulti เนี่ยกด สุ่มสี่สุ่มห้าก็ได้นะคนดูเออแต่ด่านนี้จะดีตรงที่มอนมันเกิดเร็วครับ มันจะบอกว่ามอนเกิดเร็วไม่ได้เพราะว่าเราเราเคลียร์มอนปุ๊บใช่ไหมด่านมันมีให้เราวิ่งอ่ะเออวิ่งสักนิดนึงอ่ะคือมันต้องมีอ่ะ คือยังไงมึงก็ต้องได้วิ่งอะไรประมาณเนี้ยแบบประมาณ <laughs> คือวิ่งปุ๊บนะครับเออเราก็มอนมันก็จะเกิดรอแล้วแหละเราก็ skill ได้แหละเออแต่ถ้าวิ่งเร็วๆถ้าเรามาเร็วๆอันนี้พี่ก็ยังไม่ชัวร์นะพี่ก็ยังไม่ค่อยได้ลองเล่นนะครับ นี่ก็เคลียร์เห็นไหมคือเราต้องลากมอนนิดนึงด่านก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนักนะแต่ต้องเคลียร์นั่นเคลียร์นี่เยอะนิดนึงนะครับผมอาจจะมีชุดซ้ายชุดขวาอะไรประมาณเนี้ยเหมือนด่านสมัยก่อนเนาะที่แบบต้องเคลียร์สองฝั่งอะไรเงี้ยนะครับผมเราก็ เดี๋ยวนี้เรามีผลไม้ปีศาจมีเพื่อน assist ที่แบบ skill เวอร์ๆนะครับผมก็แค่พุ่งไปแล้วก็ skill ก็ตายแล้วนะ เออมันมันมันก็ง่ายอยู่นะแต่อาจจะต้องเดินนิดนึงนะครับผม เนี่ยไม่ตายก็ใส่ skill แม่งเลยนะครับผม แล้วใส่ไม่เต็ม combo มันก็ไม่ค่อยตายนะ อ่ะโอเค อุ้ยทำไมตัวนี้ไม่ตาย <coughs> จะเห็นเนาะเออว่ามอนเกิดเร็วอันนี้อันนี้พี่ก็ไม่รู้นะต้องลองย้อนไปดูด่านเก่าๆมันแค่อย่าง ตายปุ๊บเกิดปั๊บอะไรเงี้ย อืมแต่ skill เขาก็วนได้โอเคอยู่นะ โอเค ปึ๊บ ตายอ่ะก็ถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วนะ นี่ตัวเบลอเลยนะคนดู พี่ก็อยากดูเหมือนกันนะว่ามันจะมีอะไรมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมันก็แบบ ไม่มี ไม่ <laughs> มีอะไรก็แค่เอฟเฟกต์แบบปกติเลยคนดู บอสไม่ค่อยได้ใส่รายละเอียดอะไรมากนักนะ ส่วนใหญ่เขาจะไปเน้นที่ rate เนาะ อืม คิดว่าตัวนี้จะเป็นบอส raid ของ Sung Jin-Woo ซะอีกนะ สำหรับบอสธรรมดาครับคนดู ซึ่งเดี๋ยวรอดูว่าพี่คิดว่าในอนาคตอาจจะมีอีกนะสำหรับไอ้เรื่อง Solo Leveling อ่ะพี่มั่นใจว่าเกมเนี้ยเอามาอีกเนี่ยเพราะว่ามันเคยเป็นตัวละครที่ขายดีมากๆเหมือนวันพีซครับที่มีช่วงหนึ่งอ่ะมันขายดีมากๆจนแบบ ตัววันพีซเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเนี่ยล่าสุดก็มีผลปีศาจเข้ามาละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะเออซึ่งเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าเกมจะไปในต่อในทางแนวไหนนะแต่เท่าที่ คาดหวังไว้ก็คงอาจจะไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นการแบบพัฒนาจุดเก่าๆอะไรที่มันแบบไม่ดีหรือลบลิขสิทธิ์อะเออพี่ถือว่าโอเคนะการที่เขามาแก้อย่างงี้ไม่ไม่เหมือนบางเกมนะครับที่ หายไปเลยนะตอนนี้นะ พี่ก็คาดหวังเกมเกมนั้นอยู่ว่าจะกลับมานะครับผมก็สับสูญไปแล้วใครที่เติมไปก็นะครับ